สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2564 นะคะ เมื่อเช้าก็ไปใส่บาตรแล้วก็ไปปล่อยปลาหมอมาเอาบุญมาฝากทุกคนขอทุกคนที่ดูคลิปนี้มีแต่คำว่ารวยและคำว่าเฮงค่ะ ในวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนโชคดี แล้วกำลังใครที่กำลังรอแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลรอก่อนนะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จไม่เกิน 1 หรือ 2 ชั่วโมงเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ทุกคน หวังว่าทุกคนก็ระหว่างนี้นะคะ แก้วได้ลงคลิปรายการใครไม่มูกูมูหมอแก้วพามูเป็นคลิปก่อนหน้าที่ลงไปวันนี้เหมือนกัน ที่ไปไหว้ย่านาคหรือแม่นาคพระโขนงในคลิปนั้นแก้วก็ได้ขอเลขและขอแนวทางการเสี่ยงโชคของงวดนี้มาด้วยไปดูกันได้นะคะ ย้ำนะคะต้องดูเลข ก้อนไข่ที่แก้วจับขึ้นมาแล้วก็แบงค์สังเกตไหมคะว่าเลขแบงค์ทำบุญส่วนใหญ่จะออกติดกันเอาไว้สักใบ2ใบนะคะสำหรับหวยรัฐบาล มาดูกันว่าวันนี้ของแนวทางวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแบบไหนยังไงทำให้พวกคุณรวยนะคะ อย่าลืมนะถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อจะได้ถูกอีกมาดูกันค่ะคนเกิดวันอาทิตย์แนะนำให้ซื้อเลขผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดในตอนนี้ย้ำผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดในตอนนี้จะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติก็ได้เขาคนนั้นจะให้โชคให้ลาภคุณเบอร์ที่จะต้องซื้อคืออายุหรือเลขที่เขาชอบหรือเบอร์ติดต่อเขาค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ถ้าคุณมีลูกให้ซื้อเลขลูกคนไหนก็ได้นะคะย้ำถ้ามีลูกให้ซื้อเลขลูกคนไหนก็ได้แต่ถ้าคุณไม่มีลูกคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดให้ซื้อเลขคุณแม่ถ้าคุณแม่เสียชีวิตแล้วให้ซื้อเลขของคุณแม่ที่เสียชีวิตได้ค่ะนี่สำหรับคนวันจันทร์นะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญไปดูถ้าคุณอยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยไปดูเลขทำบุญเมื่อเช้าก็ได้นะคะว่าแก้วปล่อยปลาซื้อปลาไปเท่าไหร่ไปลองดูนะคะสำหรับคนวันอังคาร ส่วนคนที่เกิดในวันพุธลองไปดูว่า วันนี้จะต้องซื้อเลขเกี่ยวกับอะไรวันนี้นะคะถ้าคนวันพุธได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ร่ำรวยที่สุด ในสำรับเลยแก้วแนะนำว่าคนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากย้ำสมุดบัญชีเงินฝากถ้าคุณมีหลายแบงค์หลายเล่มให้เลือกแบงค์ที่คุณมีเงินเข้าออกมากที่สุดนะคะย้ำคนวันพุธให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากที่มีเงินเข้าออกมากที่สุดค่ะ ส่วนคนที่เกิด วันพฤหัสบดีก็ไพ่ใบนี้ก็แนะนำให้ซื้อเลขการทำบุญเหมือนกันนะคะการทำบุญจะให้โชคให้ลาภพวกคุณที่สำคัญอย่าโลภเพราะไพ่ใบนี้โลภมักจะไม่ได้นะคะสำหรับพฤหัสจบไปแล้วนะวันศุกร์ให้ซื้อเลขการเดินทางการท่องเที่ยว เนี่ยพักเนี้ย 2-3 วันเนี้ยคนเกิดวันศุกร์ซื้อทะเบียนรถจะรวยหรือซื้อเลขการเดินทางจะรวยค่ะลองดูนะคะส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยวันนี้ที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้ลาภพวกคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคก็ขอให้พวกคุณโชคดี ส่วนใครที่รอคลิปแนวทางของหวยรัฐบาลรอไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงเดี๋ยวลงคลิปให้ค่ะ สวัสดีค่ะ